สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม ก็วันนี้อยู่กับ JARN A นะครับผม โอเค วันนี้จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือปาร์ตี้กระดูกนะครับผม <coughs> อันนี้คือกล่องสุ่ม skin ปืนสกากับลูกซองเดดไอนะครับผม ใช่ปะไม่ใช่ดิอีมั่วแล้วกู <coughs> อันนี้ก็คือไอวอลนะครับผมสปกี้บ็อกนะครับผม ใช่ปะเออเฮียอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็คือไอวอลนะครับผม อันนี้ก็ skin ปืนนะครับผม เก็บครบมาแลกนะครับ โอเค มีแค่นี้แหละ จะมาสอนการตั้งค่านะครับผมใน Oppo นะครับผม ก็ Oppo รุ่นใหม่ๆก็น่าจะเปิดขั้นสูงได้นะครับผม เนี่ย แล้วแต่คุณจะเปิดเลยผมเปิดมาตรฐานพอ การตอบสนองครับผมเป็นหนึ่งร้อยมองรอบๆหนึ่งร้อย red dot หนึ่งร้อย scope สอง หนึ่งร้อย scope สี่ หนึ่งร้อย เอ ดับเบิลยู ยกเว้น เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ห้าสิบ ครับผม การควบคุม อืม ก็เท่านี้แหละ ดูดูเอา ช่วยเล็งนะ เนี่ย ปุ่มก็ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด นี่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ ห้าสิบสาม สิบสอง ห้าสิบสอง ผมวิ่งหกสิบกว่านะครับผม ตรงนี้คือสับปืนนะครับผม เอาเท่านี้พอนะครับผม โอเค ไปดูการเล่นกันเลย
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it in my eyes.